สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับผมคนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาพักผ่อนกันครับ ที่ วัดไผ่โรงวัวนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผม นั้นก็จะมีอยู่ สาม อี พี นะครับ ในการไปเที่ยววัดไผ่โรงวัวครั้งนี้นะครับ ส่วน อี พี แรกนี้เราก็จะ พาไป ชมวิหารนะครับ แล้วก็ทำบุญกันด้วยนะครับ นี่ครับ ทำบุญกับพระ กับ ไหว้ขอพรกันไปนะครับ นี่ครับ นิโคอารามพุทธวิหารนะครับ นี่ครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับ เราก็เข้าไป กราบไหว้ไปขอพรกันได้นะครับ เพื่อที่จะ ให้สมดังหวังกันทุกคนนะครับ นี่ครับ
ภายในนี้จะสวยสดงดงามสักแค่ไหนนะครับ
ซึ่ง ทางวัดไผ่โรงวัวนั้นก็
ภายในนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ได้จัดไว้นะครับส่วนรอบข้างนั้นก็เราก็
ได้ปิดทองคำไว้สามล้านแปดแสนองค์
ให้อาหารปลาได้นะครับ
เราเข้ามาถึงแล้วครับ
นี่ครับร่มเย็นมากนะครับแต่อย่างไรเสียพักผ่อนอย่างไรก็
พุทธวิหารวิมานทองก็มาทางด้านบนนะด้านบนนี้
อย่าลืมป้องกันตัวนะครับ โรคโควิดนะครับ โรคระบาดที่
พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้สร้างปิดทองคำไว้
เราทุกคนทุกท่านก็รู้กันอยู่นะครับ
ถึงสามล้านแปดแสนภายในนี้
ก็ระวังตัวกันไว้ด้วยนะครับเที่ยวอย่างปลอดภัยนะครับ
จะสวยสดงดงามสักแค่ไหนนะครับเราก็เข้ามาหาดูหาชมกัน
พักผ่อนนะครับนี่ครับเพื่อนๆ
เพื่อจะได้เป็นนิมิตติดตาของเราไป ว่านานๆเราจะได้มีโอกาสมาสักทีนะครับหลายๆปีเราจะได้มีโอกาสมากันสักครั้ง
มาครับเราก็มาชมความสวยงาม ของวิหาร กันนะครับแล้วก็
ในเมื่อเราได้มีโอกาสดีในวันนี้แล้วก็พาหมู่พาคณะ
กราบไหว้ขอพรกันนะครับ
เข้ามาดูมาชมกันให้ทั่วๆครับ
นี่เพื่อนๆ เสียงผมก็อาจจะสู้เสียงลำโพงไม่ได้นะครับ
วัดไผ่ลงวันนี้มีเนื้อที่อยู่ถึงสองร้อยสี่สิบสองไร่ทีเดียวครับ
เพราะซึ่งเสียงลำโพงนั้นค่อนข้างที่จะ ดังกว่าอยู่แล้วนะครับ
มีทั้งเมืองนรกและก็เมืองสวรรค์
และก็ผมก็ขอหยุด
มีทั้งที่นิพพานและตรัสรู้นะ
บรรยายสักเท่านี้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆได้
ถ้าเรายังไม่ได้พาหมู่พาคณะ
ชมคลิปไปพลางๆก่อนนะครับ
เข้ามาดูมาชมภายใน นิโคธารามพุทธวิหารล้อมรอบภายในนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเดินข้ามสะพานมาท่านก็จะมาถึงซึ่งแล้วนะครับพุทธวิหารวิมานทองนะครับที่เทพเจ้าได้เข้าหลงดลใจ ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นำสร้างขึ้นมาให้เราได้ดูได้ชมกันว่าภายในนี้จะสวยสดงดงามสักแค่ไหนนะครับในเมื่อเราได้มีโอกาส ดูในวันนี้แล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับพาหมู่พาคณะเข้ามาดูมาชมกัน ว่าภายในนี้จะสวยสดงดงามสักแค่ไหน
นี่ครับด้านในเราก็ แล้วแต่คนจะทำบุญนะครับ แล้วแต่คนจะ
แรก
บริจาคให้กับทางวัดร่วมด้วยกับทางวัดนะครับ เพราะว่าไม่ได้บังคับครับ ยื่นอยู่กับ ศรัทธาของ ญาติโยมแต่ละคนนะครับ นี่ครับรอบบรรยากาศด้านในนะครับ แล้วก็มา หลังจากที่เรากราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเก็บบรรยากาศรอบข้างนะครับ นี่ครับก็ เชิญชวนนะครับ ให้ทุกคน ร่วมบริจาคช่วยปู่นะครับ ไปซื้อยาไว้รักษาโรคภัยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น น้องๆกุมารนะครับ ก็จะเป็นพ่อปู่ครับ นี่ครับบรรยากาศรอบข้างนะครับ ซึ่งอยู่ด้านในของ พระวิหารนะครับ นี่ครับ นิโคอารามนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศด้านในนะครับ ส่วนบรรยากาศด้านนอกนั้นก็ แลร่มเย็นดีครับ มีทุ่งนา มี ต้นไม้เยอะครับ วันนี้ อากาศก็ดีครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับ ครับเพื่อนๆก็เชิญชวนให้เพื่อนๆมา พักผ่อนที่นี่กันได้นะครับ วัด ไผ่โรงวัว อำเภอสองพี่น้องจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ เพื่อนๆมาครับ มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ อย่างไรก็ มาเที่ยวชมกันได้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ บรรยากาศนะครับ รอบๆข้างๆ ก็ ร่มรื่นน่าอยู่ดีนะครับ น่าพักผ่อนครับ เหมาะกับการมาพักผ่อนจากงานนะครับ และก็ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม คนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ และ สาธุนะครับ ขอให้สมหวังทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ